かすかな声も言葉にさえならない叫びも全てを必ず見つ
อ่ะฮัลโหล test test โอเคครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง GG วโกทีวีด้วยนะครับ แล้วก็กราบสวัสดีคนที่รัก Sword Art Online integral Factor ทุกท่านด้วยนะครับผมเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับ อยู่กับช่วงอัปเดตข่าวสาร Sword Art Online integral Factor part ที่ 10 แล้วนะครับ ก็วันนี้เรามีข่าวสารใหม่ที่เราจะมานำเสนอท่านผู้ชมเนาะว่าข่าวสารใหม่ที่จะมาเนี่ยคืออะไรบ้างนะครับผมเรียกว่ามันเป็นธรรมเนียมของช่องผมอยู่แล้วเนาะทุกครั้งเวลามี live stream อัปเดตข่าวสารใหม่เนี่ยผมก็ต้องทำคลิปแน่นอน ก็เปิดประเดิมรูปภาพนี้ก่อนเลยละกัน ก็หลายๆคนก็คงเห็นที่ผมเปิดไปกันแล้วนะครับผมสำหรับเจ้าตู้ของ Happy Birthday Kirito ของปี 2024 ก็จะเป็น Kirito Star King แล้วก็ Kirito LO2 ก็ตามสภาพที่เห็นครับ แม่งเหมือนกับปีที่แล้วเป๊ะๆเลย ไอ้เหี้ยแต่ปีนี้คือกากกว่าปีก่อนมั้งปีก่อนมันเป็นคิริโตะท่องเดินตลาดใช่ไหมแต่อันนั้นนะรู้สึกว่า skill มันยังแรงอยู่ใช่ไหมแต่อันเนี้ยมันเป็นคิริโตะชุดแบบชุดตกปลา <laughs> มันเป็นคิริโตะชุดตกปลา มันเป็นนอนชิวๆสบายๆแต่ stack damage แค่600% เองอะคือแบบโอ้ damage พี่เบามากเลยอะแต่ผมก็ไม่รู้ว่า skill มันดีหรือเปล่าแต่รู้แค่ว่า skill แม่งเก่าแล้วว่าเอาตรง <laughs> นะฮะแต่ก็ยังดีที่step ที่ 1 แถว 2 ออก ability ใหม่ให้ครับผมเป็น ability ของคิริโตะซึ่งเท่าที่ผมจำไม่ผิด ability ของคิริโตะที่เป็น Happy Birthday ตู้เนี้ยน่าจะอยู่ตู้ของคิริโตะที่เป็นกุหลาบแดงท่านผู้ชมจำได้ใช่ไหมที่มันมาช่วงตั้งแต่สมัยปี 2021 นั่นเองนะครับผมเนาะเอาเป็นว่าใครยังไม่ได้รับชมเกี่ยวกับตู้วันเกิดของคิริโตะปีนี้ฝากรับชมด้วยละกันแล้วก็ตามที่ผมบอกนะเดี๋ยว step ที่ 2 นะครับถ้าเกิดเพชรครบเมื่อไหร่เปิดอย่างแน่นอนนะผมซึ่งตอนนี้ผมก็กำลังรอเพชรฟรีอยู่นะผมอีเวนต์ใหม่มาตอนไหนก็ค่อยฟาร์มเพชรแล้วก็เปิดกันต่อเลยละกันซึ่งอย่างผมกะว่าคลิปวิดีโอผมจะแบ่งเป็นอีก2 part ข้างหน้าก็คือ part ที่ step ที่2นะผมแล้วก็ part ที่ step ที่3ก็ไม่รู้ว่า step 2จะออกก่อนหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรู้อีกทีหนึ่งนะครับผมเนาะโอเคก่อนที่เราจะไปเริ่มคลิปนี้กันถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็รบกวนช่วยฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยละกันแล้วก็คำเตือนถ้าเกิดคลิปนี้ระหว่างที่ผมพูดอยู่ตอนนี้ถ้าเกิดมีเสียงรบกวนกราบขออภัยท่านผู้ชมด้วยละกันพอดี ข้างนอกบ้านเขาจัดอะไรไม่รู้ เหมือนจัดงานวันเกิดของคนคนหนึ่งละกันนะครับผมเนาะเป็นน้าแหละแต่ผมก็ไม่ได้ยุ่งกับเขาแล้วผมอยู่ในบ้านเพราะว่าเดี๋ยวเตรียม live stream Sword Art Online Fracture เลยดีแต่ว่าก่อนหน้านั้นเดี๋ยวทำคลิปอัปเดตก่อนละกันก็ถ้าเกิดมีเสียงรบกวนอะไรดังๆขออภัยด้วยแล้วก็ระหว่างพูดถ้าเกิดมีเสียงหายใจดังหรือว่านั่นนู่นนี่ขออภัยทุกผู้ชมด้วยละกันนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มเลยละกันนะครับว่าสิ่งที่ผมจะมานำเสนอ Presentation วันนี้มีอะไรบ้างนั่นเองนะครับอ่ะแล้วมันแต่ข่าวแรกก็คือนี่ครับ วันที่ 29 ตุลาคมนี้เป็นวันเกิดของน้องซายะจังเองนะครับ ก็ทางเกมมีการ spoil ก่อนเลยละกันนะครับว่าเดี๋ยวสิ้นเดือนของตุลานี้วันเกิดน้องซายะก็จะมาแล้วนั่นเองนะครับผมเนาะอันนี้คือรูปโลโก้นั่นเองนะครับผม โลโก้ของ Integral นะก็มันเป็นธรรมเนียมของทุกปีอยู่แล้วนะครับส่วนอันนี้คือหน้าตาตู้กาชานะครับผมซึ่ง เผื่อใครสนใจสำหรับตู้วันเกิดของน้องสายะจังนะครับผมเนาะบ้านเรานะผมถ้าตู้กาชาบ้านเรานะอย่าลืมว่าญี่ปุ่นกับบ้านเราห่างกัน2ชั่วโมงใช่ไหมครับซึ่งบ้านเราจะมาในวันที่ 28 ตุลาคมนี้เวลา 4 ทุ่มนะครับผมเนาะส่วนญี่ปุ่น นะครับผมก็คือมาวันที่ 29 ตุลาเวลาเที่ยงคืนซึ่งเอาจริงวันเกิดสายะมันก็วันที่ 29 แหละครับแต่แค่ว่าบ้านเรากับบ้านเขามันห่างกัน2ชั่วโมงเนาะนะครับผมเนาะซึ่งดูจากรูปนะครับผมก็ตามนี้เลยซึ่งอันนี้ประเด็นคือด้วยความที่ว่าเหมือนเร็วๆนี้น่าจะใกล้เข้าสู่เทศกาลฮาโลวีนแล้วป้าผมก็ไม่แน่ใจแล้วว่าฮาโลวีนมัน อยู่ช่วงไหนนะรู้แค่ว่านี่ สายะจังเรียกได้ว่าเหมือนเป็นการต้อนรับฮาโลวีนนะครับผมก็คือวันเกิดของน้องก็คือมาเดินบนชุดฮาโลวีนเลยซึ่งตรงด้านซ้ายน่าจะเป็น ability นะครับผมแล้วก็ด้านขวาน่าจะเป็น source skill นั่นเองนะครับผมเนาะ แล้วก็ต่อมานี่นะครับผม กิจกรรมใหม่ของ Sword Art Online Integral Factor ซึ่งเท่าที่ผมไปลองอ่านมามันเหมือนคล้ายๆแบบ เหมือนเป็นการลงทัวร์นาเมนต์อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมเนาะผมก็ไม่รู้กิจกรรมมันอย่างไงนะ นี่ ซึ่งเท่าที่ผมลองแปลมานะก็คือ เขาจะแบ่งสูงสุด4ปาร์ตี้นะครับผมซึ่งปาร์ตี้หนึ่งจะอยู่ประมาณ6คนนะผมซึ่งเป้าหมายคือพยายามทำสกอร์ให้เยอะที่สุดแล้วก็พยายามอย่าตายนะครับผมถ้าเกิดว่า ใครตายปุ๊บก็คือคนที่เหลือรอดเป็นกลุ่มสุดท้ายก็เหมือนจะเป็นคนที่ชนะ นะครับผมเนาะส่วนอันนี้คือของรางวัลหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับผมเนาะ มันจะมีผู้ชนะแค่หนึ่งเดียวนะครับผมแล้วก็ระหว่างที่เรากำลังฟาร์มก็จะมี บอสข้างทางนะครับแล้วก็มีกล่องไว้เพิ่มพลัง buff นั่นนู่นนี่นะเท่าที่ผมไปลองไปเข้าๆมานะครับผมเนาะ แล้วก็ต่อมาอันนี้คือฉายา นะครับผมฉายาที่แบบมันคือโหมดแบบอารมณ์เหมือนจัดอันดับเลยมานี้นะครับผมมันก็คล้ายๆมันแอบขั้นต้นผมไปดูนะมันก็คล้ายๆ rank guild แหละครับ นะครับ ส่วนนี้คือตรงหน้าทางเข้านะครับผมจะอยู่ตรงนี้นะ ต่อมาอันนี้คือหน้าเล่นนะครับผมเดี๋ยวดูใหม่เมื่อกี้นี้วิดีโอมันกระตุกนะครับ นี่นะ นี่จะเห็นว่าหน้าตาเล่นวิธีเล่นก็ประมาณนี้ไหมแผนที่ก็ตามนี้เลยนะครับผมนี่ท่านผู้ชมจะเห็นว่าไหมเขาแบ่งเป็นดาวเป็นดาวเป็นดาวนะครับผมซึ่งไอ้ดาวเป็นการสื่อว่าปาร์ตี้เนี่ยมันมีทั้งหมดกี่คนเลยมานี้หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ นะครับ นี่แล้วก็ฟาร์มไปป๊อปปั๊บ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  ผมก็ไม่รู้เล่นยังไงนะ แต่เดาว่าน่าจะฟันไปเรื่อยๆจนกว่า ตีใดตีหนึ่งจะตายก่อนหรือเปล่าอะไรไม่รู้นะครับ เขาก็นับเวลาเลยนะ โอ้ย ไปอันนี้บอกก่อนไม่ได้เป็นที่ตัวผมนะเหมือนไลฟ์เขาก็ตกว่าดี แต่เคาน์เตอร์สักอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็นี่มันมีการระบุสีด้วยนะ มีการระบุสีด้วยนะครับผมจะสังเกตว่ามอนแต่ละตัวมีการระบุสีนะสีเหลืองสีฟ้า สีแดงหรืออะไรมาเนี้ยนะครับผมสีแดงสีเขียวสีฟ้าสีเหลืองนะครับผมมีการระบุนะซึ่งน่าจะเป็นเกี่ยวกับแรงหรือเปล่าแล้วก็ ตี้ใครตี้มันนะไว้ก่อน ยกตัวอย่างก็คือตี้ของที่เขาเล่นอยู่ตอนนี้คือเป็นตี้สีฟ้าคนอื่นก็เป็นสีเหลืองเลยมานี้ นะครับผม ก็ทำไปเรื่อยแล้วก็เรื่องดาวก็คือน่าจะเป็น ชีวิตเราแหละก็ถ้าเกิดยิ่งลดก็ตี้นั้นก็จะแตกประมาณนั้น นะครับ แต่เราท่านผู้ชมถ้าสังเกตดีนะเขาห้ามฮิวนะท่านผู้ชม ซึ่งเท่าที่ผมอ่านก็น่าจะเป็นไปได้เลยคือตี้ใครตายเยอะสุดก็คือ นั่นแหละตี้ใครตายก่อนแล้วตี้ไหนเป็นแก๊งสุดท้ายก็คนนั้นก็มีสิทธิ์ชนะนั่นเองนะครับผมจะเห็นว่าตรงแถบด้านล่างท่านผู้ชมเห็นด้านหลังพิธีกรไหม นี่นะนี่มันไม่มีการเพิ่มเลือดนะครับ ต้องสู้ด้วยต้องสู้ด้วยโชคกับฝีมือล้วนๆนะท่านผู้ชม นะฮะก็รูปแบบการเล่นก็ประมาณนี้นะครับผม นะ full burst กันไปแล้วก็หลังจากที่เราเล่นจบเขาก็จะทำการสรุปสกอร์ให้เนาะว่าเราได้กี่ point ทำเวลาได้เท่าไหร่ นะครับผมแล้วก็เราอยู่อันดับที่เท่าไหร่ในประมาณนี้เขาก็จะบอกเขาก็บอกหมดทุกอย่างเลยนะได้กี่ point ประมาณนี้เองนะครับผมเนาะ ซึ่งสำหรับเจ้ากิจกรรมนี้นะครับผมเขาบอกว่าจะเริ่มมาตั้งแต่วันที่ 9 ตุลาคมนี้ถึงวันที่ 30 ตุลาคมเองซึ่งเท่าที่ผมถ้าจะไม่ผิดนะเหมือนพรุ่งนี้เขาน่าจะมีอัปเดตใหม่ นะครับผมเขาน่าจะมีอัปเดตใหม่นะผมก็คาดว่าน่าจะมาหลังจากอัปเดตเสร็จนะครับผมก็คือประมาณเวลาประมาณแบบโทษทีเวลาประมาณสักบ่ายสามไม่ก็4 โมงนะครับผม ก็รอดูกันไปแล้วก็ คนที่ ได้ฉายานี้ก็จะได้ของรางวัลตามนี้นะผมอันนี้ก็เขาแค่บอกของรางวัลบางส่วนเนาะ เดี๋ยวก็รอดูเต็มๆอีกทีนึงแล้วก็อันนี้ป้ายชื่อนะครับผมนี่ ป้ายฉายานะผมจะป้ายชื่อนะครับผมเนาะ อ่ะ ล่ะเกหลังจากที่เราพูดคุยกิจกรรมต่อมานี่ครับผมต่อด้วยกาชาใหม่ครับท่านผู้ชมนี่เรียกได้ว่าเป็นการต้อนรับ ของ Alternative กันเกียวออนไลน์ภาคที่2กันเองก็ทาง Integral Factor ขายตู้ของ Alternative กันเกียวออนไลน์ภาคที่2ก็เป็นการต้อนรับเปิดตัวภาคใหม่นะผมซึ่งเขาบอกว่าตู้นี้จะมาหลังจากอัปเดตเสร็จก็คือวันที่ 9 เดือน 10นะครับผมก็คือมาหลังจากอัปเดตเสร็จประมาณพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้ก็อัปเดตเสร็จก็น่าจะเวลาประมาณสักบ่ายสามแล้วก็4 โมงอันนี้ก็ต้องรู้อีกทีหนึ่งว่า เขาจะอัปเดตเสร็จกี่โมงเนาะที่แน่ก็คืออย่างไงพรุ่งนี้ เตรียมตัวเลยสำหรับใครที่อยากเปิดนะผมสำหรับตู้น้องเรนฟุกาจิโร่พี่โทแล้วก็พี่ทหารนะครับผมเนาะ นี่คือรูปน้องเรนจังนะครับผม ซึ่งเท่าที่ผมไปแปลมานะเรนจังเหมือนจะเป็นธนู นะผมเหมือนเป็นสายธนูนะโจมตี2 hit damage ก็ 1,320 ส่วนประเภท skill ผมไม่แน่ใจว่ะ นะครับผมต่อมาพิโทนะครับผม พิโท เหมือนเป็นประเภทอะไรพิโทโอเคพิโทเรารู้แค่ว่าพิโทเป็น full burst นะครับผมนี่ ครับท่านผู้ชมจำไว้นะครับผมพิโทเป็นประเภท full burst นะครับผมส่วนประเภทอาวุธผมไม่แน่ใจว่ะเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับผมก็ damage ก็ 1,850 แล้วก็เข้าสู่ full burst ก็ประมาณ 1,100 ไอ้ 5,000 ดิ5,120 นะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็โจมตี 10 ฮิตเนาะ ต่อมาพี่ทหารนะครับผมก็เหมือนจะเป็น ability เนาะ ability ไม่รู้เป็นประเภท ability อะไรนะครับผมแล้วก็ ฟูกาจิโร่จังนะครับผม เหมือนจะเป็น Connect ปะใช่ไหมเนี่ยมันมี 3 ขั้นน่าจะเป็น Connect นะครับผมก็ damage 1,920 นะครับผมแต่ไม่รู้ว่าธาตุอะไรเรารู้แค่ว่าเป็น Connect แล้วก็อาวุธอะไรนี่ก็ไม่รู้นะ ก็ต้องรอดูอีกทีนะครับผมเนาะก็ใครสนใจรอได้เลยนะผมสลับพรุ่งนี้สลับตู้ของ Alternative กันเกียวออนไลน์เนาะแล้วก็ต่อมานี่กลับมาขายของอีกครั้งหนึ่งนะครับผมใครสนใจอยากจะเปิดก็เปิดได้เลยนะครับผมสำหรับดาบโฟ ตอนซอสนะครับผมใช่ไหมดาบ Photon Sword นั่นเองก็จะมีประเภทมีสั้นค้อนเลเปียแล้วก็ดาบนะครับผมใครสนใจอย่าเปิดไปได้เลย ซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าตอนแรกผมคิดว่าตู้นี้อาจจะไปประมาณช่วงประมาณ พฤศจิกายนหรือเปล่าสรุปท่านผู้ชมนี่ท่านผู้ชมเห็นวันที่ได้ไหมฮะ ตู้ไปตอนสิ้นปีของปี 2024 เลยครับท่านผู้ชมซึ่งแบบเย็ดเข้ คือแบบใครที่แบบกำลังลังเลอยู่ว่าจะเปิดดีไหมหรือจะไปเปิดตู้กาชาก่อนดีคืออันแล้วแต่ท่านผู้ชมนะเพราะว่าตู้ skin ก็คือมันตู้ skin ส่วนมากมันใช้ 1,500 อาทิตย์ที่แน่ผม confirm นะท่านผู้ชม คือยังไงถ้าเกิดท่านผู้ชมเปิดพวกตู้ skin ดาบโฟตอนยังไงก็คือการันตีได้แน่1ชิ้นแต่เราจะได้อะไรต้องมาลุ้นอีกทีแล้วก็ดาบมันมีหลายสีนะครับผมก็ต้องมาลุ้นด้วยว่าเราจะได้มีสั้นค้อนเลเปียหรือดาบนะผมซึ่งแน่นอนใครที่ดูคลิปผมก็จะเห็นว่าผมเปิดประมาณ3รอบนะครับผมก็ประมาณ 4,500 ก็ได้ครบทั้ง4เซตเลยครับผมมีสั้นค้อนเลเปียแล้วก็ดาบนั่นเองนะครับผมก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งสลับ skin ดาบ Photon Sword จะไปในวันที่31ธันวาเวลาประมาณ 3:59 บ้านเราก็ใครที่ไม่ได้รีบร้อนก็เปิดช่วงประมาณธันวาคมก็ได้แล้วแต่เพราะว่าอย่างน้อยก็น่าจะมีเวลาอยู่หรือว่าใครที่กลัวว่าเฮ้ย กลัวอนาคตแบบเผื่อมีตู้ดีๆก็อยากเปิดก็เปิดเลยคืออย่างน้อยมันการันตีอยู่ได้แน่ก็คือ1ชิ้นแต่ว่าคุณต้องมาลุ้นอีกว่าคุณจะได้ชิ้นไหนแล้วก็ต้องมาลุ้นสีด้วยว่าได้สีอะไรเพราะว่าสีเราเลือกไม่ได้นะบอกไว้ก่อนนะครับผมเนาะ แล้วก็กิจกรรมต่อมานะผมแน่นอนครับเดือน 10 เป็นเดือนของภาค Progressive ครับผมแน่นอนนะครับว่าวันที่ 17 ตุลาคมนี้หลังจากอัปเดตเสร็จนะผมทาง Integral Factor จะทำการรีกิจกรรมของ Sword Art Online Progressive Part ที่ 1 กลับมาเองนะครับผมเนาะก็เหมือนเดิมนะครับ skill ฟรีอีโมจิ blah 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 แล้วก็เพชร 1,000 นะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นนะเนื้อเรื่องก็คงไม่ต้องพูดถึงนะครับผมก็รู้ๆกันอยู่นะผมแล้วก็แน่นอนนะผมแจก skin มิโตะ Progressive 1ด้วยนะจ๊ะ นะครับผมแล้วก็ต่อมานี่ ท่านผู้ชมเชื่อไหมผมคนหนึ่งที่ผมไฮ กับภาค Sword Art Online Progressive มากๆโดยเฉพาะมันเปลี่ยนลายเส้นใหม่ปุ๊บมันดูน่ามันรู้สึกน่าดูมากแล้วประเด็นคือท่านผู้ชมเห็นรูปภาพไหมมันใช้อวตารของ Progressive 2ท่านผู้ชมแล้วผมดันอวย Progressive แล้วท่านผู้ชมดูรูปภาพดิโคตรสวยและสิ่งที่เกิดขึ้นเลยไหมท่านผู้ชมผมกำลังลังเลอยู่เลยว่ากูจะเอายังไงดีวะเพราะว่าผมอะ ตั้งใจจะเปิดตู้ของคิริโตะวันเกิด step ที่2นะผมซึ่งแน่นอนว่าไอ้ตู้ Progressive 2จะมาในวันที่ 17 ตุลาคมนี้ หลังจากอัปเดตเสร็จนะครับผมก็จะมีเจ้าคิริโตะนะครับผมถือธงนะแล้วก็อาซึนะถือธงซึ่งอันนี้เป็นภาพ Progressive part 2นั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็มีอาโก้แล้วก็มิโตะจังด้วยนะครับผมเนาะนี่ นะครับอาโก้ถือธงแล้วก็มิโตะนี่เป็นแส้ที่พูดตรงว่า มิโตะ part 1บทนางดูจางมากนะอันนั้นแค่จุดเริ่มต้นไง นางอาจจะเข้าใจผิดแต่พอ part 2คือนางเริ่มปรับตัวได้แล้วอ่ะ <laughs> คือแบบได้อวตารใหม่โอ้โหโคตรเท่โดยเฉพาะโซ่โอ้โหพูดตรงใครที่ดูในโรงภาพยนตร์ตอนนั้นคือแบบไอ้เหี้ยเป็นคือตอนนั้นมิโตะคือเท่มากแล้วก็มีฉากฉากหนึ่งนะครับผมก็ใครที่ดูก็จะรู้อยู่นะครับผมหมายถึงอะไรคือมิโตะ10 วินาทีนะฮะก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับว่าฉากอะไรนะครับผมมิโตะ10 วินาทีเป็นฉากที่พูดตรงๆเลยครับว่า นั่นแหละทำให้ผมรู้สึกหลงรักมิโตะขึ้นมาทันที <laughs> ฉากนั้นฉากเดียวทำให้ผมรู้สึกหลงรักมิโตะทันทีเลยว่าก็ผมไม่ระบุแล้วกันรู้บอกได้แค่ว่ามิโตะ10 วินาทีนะฮะตอนที่มิโตะผมมาเป็นร่างอวตาร2นะ นะครับผมเนาะอ่ะก็ ไว้ว่ากันอีกทีถ้าเกิดว่า ผมมีเพชรเพิ่มเข้ามาก็ใจจริงอ่ะอยากเปิดตู้ Progressive บ้างเลยส่วนตู้น้องต่ายผมว่าน่าจะไม่เปิดครับเพราะว่า ตอนเนี้ย ขอโฟกัส ขอไปโฟกัสไอ้ตู้วันเกิดก่อนดีกว่าเพชรเยอะไม่เยอะก็ว่ากันอีกทีละกันนะครับผม แล้วก็ต่อมานะครับผมวันที่ 18 ตุลาคมนี้เวลาตี 2บ้านเราทางเกมก็จะเอาอีเวนต์มิโตะรายวันกลับมาให้เราเล่นเนาะ แล้วก็ที่สำคัญนี่ สำหรับใครที่เคยพลาดก็ทางเกมจะเอากลับมาแจกอีกครั้งหนึ่งก็คือชุดมิโตะ Progressive part 2นั่นเองซึ่งผมคาดการณ์ว่าน่าจะอยู่ในอีเวนต์รายวันนี่แหละก็จะมาในวันที่ 18 ตุลาคมนี้เวลาตี 2บ้านเราเองนะจ๊ะ โอเคแล้วก็ อันนี้ผมไม่รู้คืออะไรอ่ะไม่รู้ว่าเป็นชั้นใหม่หรือเปล่าแต่ดูทรงไม่น่าใช่อ่ะ ดูทรงไม่น่าใช่ชั้นใหม่ว่ะ น่าจะเป็นกิจกรรมไอเอาโล่หรือเปล่านะ อันนี้คือ skill ของพี่แกใช่ไหมผมไม่ค่อยมั่นใจเลยว่ะ ว่ามันคือชั้นใหม่หรือยังไง คือมันบอกว่าชั้น5แต่ว่าผมว่าไม่น่าใช่ชั้นใหม่ว่ะ เพราะว่าคือมันมีโล่อะมันมีโล่ใหม่ก็น่าจะ เป็นแค่กิจกรรมอะไรสักอย่าง นะฮะ เอาว่าผมไม่ confirm แล้วกันว่ามันคือชั้นใหม่นะ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นชั้นใหม่จริง มันอาจจะแบบมาแป๊บเดียวและอย่าง อย่าลืมว่าก่อนหน้านี้มันมีอีเวนต์ใหม่เข้ามานะเว้ยแต่เป็นอีเวนต์ที่พูดตรงๆสั้นมาก นะครับเอาว่าผมจะไม่อะไรกับเขามากแล้วกัน นะครับ23 เดือน 10หรอคืออะไรอันนี้ไม่รู้นะ23 เดือน 10ไม่รู้คืออะไรแล้วก็อันนี้เป็นรูป skill ของพี่แกวันเกิดของเจ้าตัวหรือเปล่าวะ วันเกิดของเจ้าตัวหรือเปล่า23 เดือน 10อันนี้ผมก็ไม่รู้อ่ะ คือพอเห็นโลกปุ๊บรู้สึกว่าน่าจะเป็นอีเวนต์ของพี่แกหรือเปล่า เอ๊ะหรือมันคือชั้นใหม่วะ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวหรือมันคือชั้นใหม่วะเนี่ยมันมีเพชรแจกค่ะมันมีเพชรแจกด้วยอ่ะคุณ เฮ้ยหรือมันคือชั้นใหม่วะ เฮ้ยผมว่าเป็นไปได้ว่ะแป๊บนึงนะ ผมขอไปแป๊บนึงคือพอเห็นรูปซีดิก้ามันแจกเพชร500อ่ะอาจจะเป็นชั้นใหม่หรือเปล่า แคมเปญกลยุทธ์หรอ สะสมเหรียญแดง drop จาก monster เฮ้ย ผมว่าเป็นไปได้ว่ะ อีเวนต์หรือเปล่าวะ น่าจะชั้นใหม่หรือเปล่าแต่มันบอกว่าชั้น5นะ มันเป็น story คือผมเกรงกลัวว่ามันอาจจะมาเป็นแบบมันอาจจะมาในรูปแบบของ ไอ้ด่านเนี่ยด่านที่มันเก็บโล่อะ อัศวินก็คืออัศวินในเรื่องเหรอ ทีมอะไรทีมสืบสวนเข้าไปในเขามรกตชั้นใต้ดินชั้นที่5โดยมีชินอนเป็นคนคุ้มกัน อ๋อ อันนี้ก็รอดูอีกทีเขาบอกว่ามาในวันที่23นี้เนาะ ก็รอดูก่อนแล้วกันนะครับว่าสรุปแล้วมันคือชั้นใหม่หรอหรือยังไงอันนี้ผมก็ ไม่ confirm ว่ะ รอดูนะกันนะครับผมเนาะ นะครับต่อมาอันนี้กิจกรรมของน้องโคฮารุนะครับก็มาในวันที่9 เดือน 10 นี้หลังจากอัปเดตเสร็จนะจ๊ะ แล้วก็ต่อมากิจกรรมเล่นรายวัน เล่นรายวันสามารถเล่นได้2ด่านนะครับผมก็จะเริ่มมาในวันที่11 เดือน 10 เวลาตี 2บ้านเราเองนะจ๊ะ ต่อมากิจกรรมรายวันของชินอนนะครับจะมาในวันที่11 เดือน 10 เวลาตี 2บ้านเราเองนะครับ ต่อมาตู้การันตีนะฮะก็จะเริ่มขายตั้งแต่วันที่ ถ้าเกิดบ้านเราใช่ไหม13 ตุลานะครับเวลา 4 ทุ่มบ้านเรานะจ๊ะ นะครับผมแล้วก็อะไรอีกมีอะไรอีกไหม แล้วก็กิจกรรมรายวันของรีฟานะครับก็จะมาในวันที่18 ตุลานะครับผมเวลาตี 2บ้านเรานะจ๊ะ แล้วก็อะไรนะ Green Eye Green Eye อะไรเนี่ยไม่รู้ด่านอะไรนะรู้แค่ว่ามันมาเป็น Green Eye 19 เดือน 10 เวลา 10 โมงเช้าบ้านเรานะผมแล้วก็ต่อมานี่ อันนี้ก็น่าจะเป็นกิจกรรมใหญ่อีกเช่นกันก็คือวันที่ 23 ตุลาคมนี้เป็นวันฉลองครบรอบวันแต่งงานระหว่างคิริโตะอาซึนะเองนะครับ ก็ เรียกได้ว่าอิติเกล ทำรูปภาพกาชาใหม่นะครับผมเรียกว่าสวยมากเลยระหว่างคิริโตะอาซึนะซึ่งแน่นอนนะครับว่า Integral Factor มันขายทุกปีอยู่แล้วนะครับสำหรับเจ้า วันครบรอบอะไรก็ช่างที่เกี่ยวกับ SAO อ่ะ Integral Factor ทำหมดนะแม้กระทั่งวันเกิดมันก็ยังทำเลยนะผมซึ่งอันนี้มาเป็นวันครบรอบของคิริโตะอาซึนะซึ่งจริงๆอ่ะถ้าเกิดเป็นตู้กาชาใช่ไหมตู้กาชาบ้านเราอ่ะจะมาในวันที่ 22 ตุลาแต่ถ้าเกิดว่าเรานับวันครบรอบวันเกิดโตอาซึนะจริงๆอ่ะคือวันที่ 23 ตุลาคมนั่นเองนะครับก็อันนี้คือหน้าตารูป artwork ซึ่งแน่นอนนะครับว่า ก็คงเป็นธรรมเนียมของอิติเกลเนาะอย่างไงก็คือมันขายเป็นกาชาแน่นอนก็คือระหว่างคิริโตะกับอาซึนะนั่นเองนะฮะก็ใครที่อยากรอเปิดก็รอกันได้เลยนะครับ ต่อมากิจกรรมของน้องซายะจังนะครับก็จะมาในวันที่ 23 เดือน 10 หลังจากอัปเดตเซิร์ฟเวอร์เสร็จนั่นเองนะครับแล้วก็อันนี้ในกิจกรรม ก่อน 7 ปีใช่ไหม อันนี้กิจกรรมของอะไรนะอลิสเหรอ อะไรแจกถึงวันที่ 17 เดือน 10เหรอ อันนี้ไม่รู้นะ เอาแบบของคนน่าจะยังแจกอยู่นะครับแล้วก็กิจกรรม อื่นๆอีกว่าไม่ก็ กิจกรรมพวกนี้นะครับผมตามที่เขาบอกก็คือจะสิ้นสุดในวันที่ 27 เดือน 10 นะ 27 เดือน 10 เวลา 10 โมงนั่นเองนะครับผมเนาะ นะฮะ มีอะไรอีกไหม ก็น่าจะหมดแล้วนะครับผมสำหรับอัปเดตข่าวสารก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับอัปเดตข่าวสาร part ที่ 10 ของ Sword Art Online Integral Factor ก็ คงหมดกันแล้วนะฮะโอเคก็หวังว่าท่านผู้ชมคงจะได้รับข่าวสารใหม่จาก ช่องเราก็ถ้าเกิดคลิปนี้มีปัญหาอะไรตรงไหนผมต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยละกันนะครับก็คลิปนี้คือ คลิปนี้คือผมพูดสดๆร้อนๆเลย อาจจะมีการตัดนิดหน่อยแต่ส่วนมากผมไม่ค่อยตัดนะครับลงแบบด้นสดเลยนะครับผมเนาะโอเคไปแล้วผมบ๊ายบายครับ See you again next time bye ครับผมใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็รบกวนช่วยฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับและที่สำคัญฝากกดกระดิ่งแบบทั้งหมดด้วยนะครับเพื่อที่จะได้พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเราแล้วก็รวมถึง live stream นั่นเองนะครับก็ฝากด้วยนะครับ